การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ขอเสนอภาพยนตร์การ์ตูนเพื่ออนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม Save World Save Life
สนับสนุนโดย
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย สวัสดีครับน้องๆ จากเรื่องการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำที่ผ่านมา น้องๆทราบจากพี่ไฮโดรและน้องโพวีกันแล้วนะครับ ว่ามีการผลิตกันอย่างไร และน้องๆทราบไหมครับว่าเขื่อนกักเก็บน้ำใครเป็นผู้สร้าง เดี๋ยวไปถามพี่ไฮโดรกันครับ
สวัสดีครับพี่ไฮโดร วันนี้ผมอยากให้พี่ไฮโดรเล่าให้น้องๆฟังกันนะครับว่าเขื่อนเริ่มแรกใครเป็นผู้สร้างกันครับ สวัสดีครับน้องๆ เขื่อนในยุคแรกๆของอารยธรรมยุคโบราณ จะอยู่ในคาบสมุทรอาระเบียเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งนักประวัติศาสตร์ชนิตเตอร์ได้ระบุรายละเอียดทั้งหมดไว้ ทั้งด้านความสูง ความยาว และอัตราส่วนระหว่างความสูงและความยาว เขายังชี้ให้เห็นอีกว่า ยกเว้นเขื่อนกุไซบา ใกล้เมืองมาดีนา ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งมีความสูง สามสิบ เมตร ความยาว สองร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งมีลักษณะเป็นรูปโค้งแล้ว เขื่อนที่เหลือจะเป็นเส้นตรงทั้งหมด ชนิตเตอร์ยังสังเกตอีกว่า เขื่อนยุคแรกๆ ศตวรรษที่ เจ็ดถึงแปด มีราวหนึ่งในสามที่ยังไม่ถูกทำลาย และต่อมาเมื่อมนุษย์มีวิวัฒนาการ เราก็ได้พัฒนาเขื่อนให้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้จากเขื่อนจนถึงปัจจุบันไงครับ แล้วทำไมเราไม่สร้างเขื่อนอเนกประสงค์ขึ้นเพิ่มเติมให้เยอะๆล่ะครับพี่ไฮโดร ในการสร้างเขื่อนในแต่ละครั้ง เราต้องคำนึงถึงผลหลายๆด้าน เช่น ขนาดพื้นที่ที่อยู่อาศัยทั้งคนและสัตว์ และพื้นที่เพื่อการเกษตรโดยรอบครับ ครับ เดี๋ยวมาติดตามต่อช่วงหน้าครับน้องๆครับ เขื่อนอเนกประสงค์ที่เป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำมีอยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด แห่ง กระจายอยู่ตามภาคต่างๆทั่วประเทศดังนี้ครับ ซึ่งกำลังผลิตไฟฟ้าพลังน้ำโดยรวมแล้วคิดเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตไฟฟ้าทั้งประเทศในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากเวลานี้ปริมาณการใช้ไฟฟ้าได้เพิ่มความต้องการขึ้นมาก ต่างจากในสมัยก่อน ที่เริ่มก่อสร้างเขื่อนอเนกประสงค์ต่างๆ สำหรับไฟฟ้าพลังน้ำถือเป็นพลังงานที่สะอาดและมีราคาถูก เพราะอาศัยเพียงการกักเก็บน้ำจากแหล่งน้ำจากธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว และการผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นเพียงผลพลอยได้จากการปล่อยน้ำออกมาใช้งานครับ ส่วนการปล่อยน้ำในแต่ละครั้ง ทางกรมชลประทานจะเป็นผู้กำหนดปริมาณการปล่อยน้ำให้เหมาะสมกับความต้องการใช้น้ำของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นน้ำเพื่อการเกษตร การประมง การผลิตน้ำประปา และน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคอื่นๆ นอกจากนี้อ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์น้ำและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกด้วย ซึ่งทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจะมีการดูแลสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศวิทยาโดยรอบให้มีความอุดมสมบูรณ์คืนกลับธรรมชาติอย่างดีที่สุดครับ
คราวหน้ามาติดตามชมกันนะครับ ว่าไฟฟ้าจะผลิตจากอะไรได้อีก การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย